อนุโมทนา อนุโมทนา อนุโมทนา
ผู้มีบุญทุกคน
ท่านทานบดีผู้มีบุญทั้งหลาย ว่ากันว่าวิธีคิด วิสัยทัศน์ เป็นเรื่องที่มีความจำเป็นมากที่สุดเลย ถามว่าเกิดจากอะไรอะ เกิดจากความ ตั้งใจ เป็นที่สุด วิธีคิดถ้าหากว่ามีวิธีคิดที่ดี ก็จะเป็นประโยชน์อันยิ่งใหญ่ เหมือนกับคุณ ละพีพันธ์ คุณละพีพันธ์เป็นคนที่มีวิธีคิดดี สอนลูกดี ตั้งใจในการสอนลูกเป็นที่สุด อะไรก็ตามแต่ จะสอนลูกอย่างสม่ำเสมอ เวลาที่สอนลูกดีที่สุดก็คือเวลานั่งรถ คุณละพีพันธ์ เวลานั่งรถไปส่งลูก ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนอันสำชัญก็ดี ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียน อันสำชัญคอนแวนต์ ก็ดี ไปก็ ตักข้าวไปด้วย หันมาป้อนข้าวด้วย หรือถ้ามีคนขับรถก็จะป้อนข้าวลูกข้าวข้อหลายไปด้วย ถามว่าเป็นบอดเป็นเพราะอะไร เพราะบอกว่าเขาบอกว่า ได้มีโอกาสอยู่ใกล้ชิดลูก ได้มีโอกาสอยู่ใกล้ชิดหลาน สอนลูกสอนหลาน ห่วงใยทุกขณะ ตั้งใจที่จะ ให้ลูกให้หลานเป็นคนดี ทำอย่างนี้เป็นระยะเวลายาวนาน ได้รับอิทธิพลจากพ่อจากแม่ พ่อแม่ สอนอย่างเงี้ยเสมอเสมอ ยาวมาถึง ตัวเองเป็นย่า ตัวเองเป็นยาย ก็สอนลักษณะอย่างนี้ อยากให้ลูกให้หลานนั้น อยู่ในร่องในรอย อย่าไปเที่ยวเตะ ขยันทำมาหากิน และเรียนหนังสือให้ดีที่สุดเท่าดีที่ที่จะดีได้ เมื่อจบแล้วก็ตามอัธยาศัย เพราะฉะนั้นขอทุกท่านทุกคน ใครมีลูกมีหลาน รักวัวให้ผูก รักลูกให้ว่าบ้าง ให้ตีบ้าง แนะนำเป็นประโยชน์ จึงเป็นประโยชน์อันยิ่งใหญ่ หลานทุกคน ของคุณละพีพันธ์ธรรมพิพิธ ประสบความสำเร็จในชีวิต ทุกคน ถามว่าเกิดจากอะไร อย่าให้ว่างนะ ท่องหนังสืออ่านหนังสือดูหนังสือ ทำเช่นนี้เป็นนิจศีลเลย มีปู่ย่าตายายมีพ่อแม่เป็นตัวอย่าง ขออนุโมทนาสาธุการกับความสำเร็จ ที่คุณระพีพันธ์ธรรมพิพิธ ปารภบอกว่า ดีใจที่สุด หลานทุกคน ประสบความสำเร็จในชีวิต หลานทุกคน จบมหาวิทยาลัย หลานทุกคน รักดี แค่นี้ก็ดีที่สุดแล้ว สิทธมัตถุสิทธมัตถุสิทธมัตถุอิทังพลัง เอตัสมิงรัตนสมิงสัมปทานเจตโส ขอสิ่งที่หวังขอสิ่งที่ต้องการขอสิ่งที่ปรารถนา จงสำเร็จโดยฉับพลันทันทีทันใดด้วยเทอญ